ฮัลโหล สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับเกม Ni no Kuni Cross World เช่นเคยนะครับผม ทำไม ข้างหลังมันกระพริบกระพริบวะ โอเค ช่างมันเถอะ โอเคครับผม หลังจากที่ก็ไม่ได้ทำคลิปไป เรียกได้ว่าค่อนข้างนานพอสมควรเลยครับผม เพราะว่า ก็มีช่วงเบื่อๆนะแบบผมก็ไม่ได้ลงไอ้ ลานต่อสู้ภูเขาลาวา333เลยอะ แล้วก็แบบเจอโปรบ้างอะไรบ้างอะไรเงี้ย แล้วก็ ล่าสุดก็คือ <laughs> ไม่ค่อยได้เข้าเล่นจนโดนกิลคนไทย เขาเตะออกจากกิลไปเรียบร้อยแล้ว เพราะว่าไม่ค่อยได้เข้ามา ไอ ช่วย Kingdom เนาะ ก็เลยมาเข้ากิล ของ Hydra PS บาบาก็ว่าไปอันนี้เป็น เรื่องจุกจิกวันนี้เราก็จะมา ทำ คลิปสุ่มนะครับผม เพราะว่า หลังจากที่เล่นมาน่าจะประมาณ 3 เดือนแล้วป่ะ แล้วเราก็เก็บในส่วนของ ตั๋วเนี่ยสุ่มไปเรื่อยๆ เหมือนจะใช้เพชรไปบ้างนะ แต่ว่า ส่วนมากก็จะเป็นใช้ตั๋วเนาะ แล้วก็ตอนนี้มันก็ จะครบ 200 แต้มแล้ว ก็คือสุ่มไปทั้งหมด 400 ครั้ง ตอนนี้ในตัวผมเนี่ยยังไม่มี อาวุธพื้นฟ้าเลย มีแต่ เสื้อพื้นฟ้าเนาะ แล้วก็ มีไอ้ของที่ไม่ได้ใช้พวกถุงมือไดนาสตี้หรือว่าอะไรพวกนี้ที่ไม่ได้ใช้ ทีเนี้ยมันก็จะ ได้แล้ว ใกล้จะได้แล้ว อีกทีเดียวเท่านั้น ผมมีตั๋วทั้งหมด 12 ใบครับ วันนี้เราจะมาดูว่า พื้นฟ้าที่ออกเนี่ยแม่งจะออกชิ้นไหน แล้วก็ จะได้ใช้หรือเปล่านะ แล้วก็จะออกแค่ชิ้นเดียวการันตีหรือเปล่า หรือว่าจะแบบมีเซอร์ไพรส์ออกมาแบบให้มากกว่า1ชิ้นนะ โอเค ไม่รอช้าไปเลยดีกว่าครับผม เป้ง ไม่เคยได้พื้นฟ้านะ ปกติถ้าได้กล่อง ของสีดาวมันจะเป็น กล่องสีแดงอันนี้รู้แค่นี้แหละ แต่ว่าไม่รู้ว่าพื้นฟ้ามันจะมี reaction ยังไง ก็เหมือนกันนี่หว่า ก็กล่องแดงเหมือนกัน นะ โอเค ไป ปึ๊บ ชิ้นเดียวจ้า การันตี เกมดี very good ก็นั่นแหละ ก็เปิดไป ปึ๊บ มาแล้วพื้นฟ้า ขออาวุธได้ไหม อาวุธได้ไหม อาวุธปะ เฮ้ย ได้อาวุธ แต่เป็นธาตุไม้ครับผม Infinity Spear ซึ่ง option ของมันก็คือ ปิดก่อน option ของมันก็คือ เพิ่ม damage แก่ monster ธาตุน้ำ 25% ก็คงดีแหละมั้ง ไม่รู้เหมือนกันอ่ะ เพราะส่วนมากเห็นเขาหาแต่แบบธาตุมืดกับธาตุแสงนะ เพราะว่ามันได้แบบตีคีกับตีเร็วแล้ว แต่ว่า นี่ออก ธาตุไม้มาก็น้อยก็ดีกว่าออกพวกถุงมือหรือเสื้อที่ไม่ได้ใช้เนาะ แต่อยากได้รองเท้าวิ่งนะ แต่ว่า ไม่ให้ก็ได้เท่านั้นนะครับผม จริงๆเนี่ยผมมีอันนี้อยู่ มีที่จะไปสุ่มทุมบาเนี่ย ดองโตประมาณ 1,700 อัน เดี๋ยวจะให้ครบอย่างละ 2,000 แล้วเดี๋ยวไป กดทีเดียวเลย จะมาดูกันว่าสุ่มชุดกับอาวุธเนี่ย 4,000 ครั้งเนี่ย มันจะออกอาวุธพื้นฟ้ามาให้สักครั้งหรือเปล่านะ ก็ คลิปวันนี้ก็น่าจะเพียงเท่านี้ครับผมสั้นๆเนาะเดี๋ยวสุ่มสัตว์เลี้ยงก่อน ปึ๊บ อ๋อชุบ น่าจะดาวเดียว นั่นแหละ ดาวเดียว ก็ตามนั้นครับผม ผมก็ยังไม่ได้อัพตัวนะ ก็อย่างที่บอกก็ ตอนนี้เนี่ยที่มันมีเนี่ยก็คือพวก อันเนี้ยขั้น10อันเนี้ยขั้น10แล้วอะไรเงี้ย แล้วก็แบบพวกธาตุแสงธาตุน้ำก็ขั้น9แล้ว เนี่ยขาดอีก2ชิ้นก็จะอัพขั้น10ธาตุมืดก็ขั้น7อันนี้ขั้น6ก็ CP ก็อยู่ที่1,200,000 1,300,000เศษๆนะสำหรับคนที่แบบไม่ได้เติมเนาะแล้วก็ อันดับก็อยู่ประมาณเนี้ย1,300,000ก็ห่างจาก top 200ประมาณ200,000 200,000เลยแหละ200,000นิดกับนิดนึง นี้ลงรางวัลสมุดภาพได้เงิน10,000โอ้โหขอบคุณ นักสะสมได้ โจมตี140โอเค ก็ not good but not bad ครับผม โอเคก็ผมยังอัพไอ้นี่ไม่เต็มเลยนะ แล้วก็รางวัลเช็คชื่อเนี่ย ผมยังเช็คชื่อไม่ครบ3ไอ้ไม่ครบ28วันแล้ว เพราะว่าอย่างที่บอกก็ เข้าเกมบ้างไม่เข้าบ้าง อย่างที่บอกมันเบื่อแหละ มันแบบโปรแม่งก็เยอะ แล้วก็แบบมีแต่แพ็คเติมเงินมา แล้วจริงๆช่วงหลังมาต่อให้มี AI แต่บางทีมันก็กินเวลาชีวิตนะ ก็เลยไม่ค่อยได้เข้า แต่ว่าก็เนี่ยครับ ก็นี่ก็กลับมาเล่นแล้ว เดี๋ยวจะมาดูว่า ต่อจากนี้ไปเดี๋ยวจะทำคลิปออกมาเรื่อยๆครับผมยังไงก็ ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe Channel ให้เราด้วยนะครับผมแล้ว เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ